สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะพามาดูอีกหนึ่งสินค้านะคะที่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าตอนนี้พนักงานเราแพ็กกันไม่หวั่นไม่ไหวแล้วค่ะนั่นคือนี่เลยค่ะ Dengo Hunter Light นั่นเองนะคะ Dengo Hunter Light ดียังไงเดี๋ยวเราไปดูกันจ้ะและนี่เลยค่ะคือ Dengo Hunter Light นะคะที่เขามาพร้อมกับฟังก์ชันค่าไฟ0 บาทนี่แหละค่ะทำให้เขาขายดีตลอดกาลค่ะถ้าเกิดใครสงสัยนี่คืออะไรนี่คือโซลาร์เซลล์นะคะที่มาพร้อมนี่เลยระบบการจ่ายไฟแบบครบครันค่ะนอกจากเขาจะเป็นโซลาร์เซลล์นะคะมาพร้อมกับสปอตไลท์และไฟฉายตัวนี้แล้วเขายังสามารถจ่ายไฟให้ได้ด้วยเพราะฉะนั้นบอกเลยนะคะว่าไม่ว่าคุณจะอยู่เถียงนาอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะคุณสามารถพกเจ้าตัวนี้เครื่องเล็กๆแบบนี้นะบอกเลยนะคะว่าสามารถใช้ไฟได้นานถึง30 ชั่วโมงและตัวนี้ค่ะเขาจุไฟได้มากถึง 6,000 มิลลิแอมป์ค่ะคุณผู้ชมและนอกจากนี้นะคุณจะแปลงนะคะเป็นไฟนะคะมือถือก็ได้พัดลมก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นไฟดวงๆแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะและจะบอกเลยค่ะว่าเฮ้ยบางทีบอกว่าเอาไปใช้ outdoor ได้ใช่ไหมใช้ outdoor แล้วเจอแดดจะละลายหรือเปล่าสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะวัสดุเขาคือ ABS ค่ะเขาสามารถทนความร้อนได้สูงถึง50 องศาเพราะฉะนั้นค่ะไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวเครื่องจ่ายไฟตัวนี้นะคะหรือว่าจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์แบบนี้คุณเอาออกไปใช้ไม่มีละลายแน่นอนจะเจอร้อนหนาวฝนค่ะบอกเลยว่าสู้สุดๆค่ะและที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะเจ้าตัวนี้นะถ้าเกิดคุณเปิดไฟเขาใช้นะสามารถสว่างนะคะแล้วก็พุ่งไกลกว่า ใช้คำว่า ยี่ห้ออื่นจะใช้คำว่ายี่ห้ออื่นได้ไหมเนี่ยใช้คำว่าตัวอื่นๆนะคะได้มากกว่า3เท่าเลยทีเดียวค่ะเจ้าตัวนี้เขาพุ่งไกลมากถึง350 เมตรคุณผู้ชม350 เมตรที่อยู่ท้ายซอยพุ่งไปหน้าปากซอยแล้วนะคะและใครได้ตัวนี้ไปนะคะบอกเลยว่าใช้งานง่ายมากๆค่ะเพราะว่าเขาตัวเล็กพกพาสะดวกแบบนี้นะคะและถ้าสำคัญใครจะใช้บนหลังคาเอ่ยต้นไม้เอ่ยได้หมดค่ะเพราะเราให้สายยาวไปมากกว่า3 เมตรด้วยกันค่ะและการใช้งานของเขาง่ายมากค่ะนี่ดูบริเวณด้านหลังนะเวลาคุณเปิดไฟค่ะเขาจะแสดงด้วยว่าไฟของคุณตอนนี้แบตเตอรี่มีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วรวมถึงการแปลงใช้งานต่างๆนะคะเราก็มีรูแยกให้ชัดเจนใช้งานง่ายมากๆฟังกันมาขนาดนี้เห็นหน้ากันแบบนี้แน่นอนว่าวันนี้นะคะไม่ได้มาขายราคาปกติแน่นอนค่ะเพราะวันนี้เราต้องมาพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะที่บอกเลยว่าพิเศษแบบสุดๆนะคะเห็นราคาแล้วยังตกใจเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราพูดก่อนเลยว่าวันนี้คุณจะซื้อ1ได้ไป4เลยค่ะนั่นคือเจ้าตัวสำรองไฟและโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับนี่เลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวชุดแปลงไฟบ้านค่ะเจ้าตัวหัวแปลงชุดอเนกประสงค์ค่ะรวมถึงไฟ3ดวงแบบนี้นี่แบบนี้เลยที่สายยาวมากๆคุณเอาไปใช้ได้จะแขวนตรงไหนก็ดูสวยสดงดงามไปหมดเลยค่ะไปใช้พร้อมกับตัวนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะราคาปกติของเรา 1,990 บาท 1,990 บาทแพงไหมคะ แพงแน่นอนอยู่แล้วค่ะเพราะวันนี้อยู่กับเราเอาไปเลย690 บา ท ราคานี้นะคะอย่าลืมค่ะว่าคุณจะได้ไปทั้งนี้เลยตัวเครื่องสำรองจ่ายไฟนะคะ รวมถึงเจ้าตัวโซลาร์เซลล์แบบนี้ค่ะ พร้อมกับของแถมของเราทั้งหมดที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ในราคาเพียง 690 บาท และที่มากไปกว่านั้นค่ะ เรามีรับประกันให้ฟรีอีก 1 ปีเต็ม ยังไม่พอนะคะ ใครกดสั่งตอนนี้บอกเลยว่าพิเศษสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าเรามีนี่คูปองมูลค่า 200 บาทในการซื้อครั้งถัดไปแถมให้คุณแบบฟรีๆด้วยค่ะ และที่มากไปกว่านั้นอีกนะคะ นั่นก็คือเรามีบริการหลังการขายให้คุณตลอดอายุการใช้งานค่ะ คุณจะใช้ไปกี่ปี เราก็บริการให้คุณตลอดเลยค่ะ มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นวันนี้เดี๋ยวก่อนค่ะอย่าเพิ่งโอนนะคะ เพราะว่าเรามีบริการเก็บปลายทางทั่วประเทศไทยค่ะ รอรับของที่บ้านได้เลย ถ้าเกิดสินค้ามีปัญหาเราเคลมให้ฟรีค่ะ ถ้าฟังขนาดนี้แล้วนะคะ ใครอยากได้จิ้มลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ